มันก็เหมือนกันหมดนะครับ หัวหอกจากทีมดูคาติโรงงานนะครับ อย่างมาร์ค มาเกซออกมายืนยันครับว่านักแข่งในรายการ MotoGP โดยเฉพาะรุ่น Premier Class นั้น อาวุธกันครบมือกันทุกคนครับ และมีสุดยอดอาวุธในมือนั่นก็คือรถแข่งของแต่ละคนที่เป็นรถแข่ง ที่เต็มไปด้วยประสิทธิภาพและสุดยอดของเทคโนโลยีนะครับที่ถูกพัฒนาออกมาอยู่บนตัวรถ อยู่ที่ว่าใครจะสามารถใช้มันได้อย่างถนัดมือและฝึกซ้อมในการใช้งานให้มีประสิทธิภาพได้มากกว่ากันครับ ออกมาส่งสัญญาณเตือนก่อนการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ที่สนามมูเจโล ดินแดนแห่งการปกครองของฟรานเชสโก บัญญายาที่สามารถชนะด้วยรถ MotoGP ในยุคปัจจุบันถึง 3 สมัยแล้ว แต่ผลงานในฤดูกาล 2025 สำหรับฟรานเชสโก บัญญายาก็ต้องยอมรับตามเนื้อผ้านะครับว่ายังลุ่มๆดอนๆ ยังไม่สามารถเป็นชิ้นเป็นอัน และที่เหนือไปกว่านั้นยังไม่สามารถมีผลงานที่ยืนระยะกับการแข่งขันได้นะครับ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามนะครับกับเพื่อนร่วมทีมอย่างมาร์ค มาเกซนะครับ ถึงแม้ว่าเพิ่งจะมาเริ่มจับ GP25 แต่ก็สามารถปรับตัวได้อย่างว่องไว และมีผลงานที่ดีนะครับตั้งแต่ต้นฤดูกาล 2025 รวมไปถึงการเป็นผู้นำบนตารางคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก โดยหนึ่งในกุญแจสำคัญของมาร์ค มาเกซทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่า นั่นก็คือ GP25 ที่เป็นอาวุธลับและม้าศึกตัวเก่งของมาร์ค มาเกซที่พามาร์ค มาเกซมายืนในจุดนี้ได้ครับ โดยมาร์ค มาเกซเองก็ยืนยันนะครับว่าไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าแห่งสนามครับ เพราะทุกคนนั้นก็มีอาวุธที่ครบมือเหมือนกันทุกคน รวมไปถึงผลการแข่งขันนั้น มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกปีครับ และแน่นอนครับว่าในปีนี้อาจจะเป็นตัวของมาร์ค มาเกซเอง หรืออาจจะไม่ใช่มาร์ค มาเกซนะครับที่เป็นผู้ชนะกับการแข่งขัน มันก็สามารถเป็นไปได้ครับ แต่หนึ่งสิ่งที่มาร์ค มาเกซยืนยันแทบจะทุกการแข่งขันเลยนะครับ นั่นก็คือการที่จะไม่ประมาทคู่ต่อสู้นะครับ โดยเฉพาะที่มูเจโลนั่นก็คือฟรานเชสโก บัญญายาคือหินที่แข็งที่สุดนะครับที่มูเจโล เพราะก็เป็นเจ้าแห่งสนามที่มูเจโลมา 3 ปีแล้ว แต่ทุกอย่างก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่ที่ว่าใครจะรับมือกับมัน และใครที่มีไหวพริบกับการพลิกแพลงสถานการณ์ รวมไปถึงใครที่สามารถใส่ได้เต็มร้อยมากกว่ากันครับ และแน่นอนครับว่าสนามมูเจโลในสุดสัปดาห์นี้มันจะเป็นครั้งแรกของมาร์ค มาเกซและ GP25 นะครับที่สนามมูเจโลซึ่งก็เป็นรถทีมโรงงาน และเป็นสเปคโรงงานที่ใหม่ที่สุดนะครับ และก็ได้ชื่อว่าเป็นรถที่ดีที่สุดสำหรับมาร์ค มาเกซด้วยนะครับในฤดูกาล 2025 นี้ และนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังได้ออกให้ความเห็นนะครับ เขาบอกไว้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกของผมครับกับ GP25 ผมจะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดครับ และผมก็ตั้งใจให้เวลานั้นมันออกมาเร็วที่สุด นั่นคือสิ่งที่ผมและทีมงานวางแผนกันเอาไว้ครับ ส่วนใครเคยเป็นเจ้าของสถิติที่สนามมูเจโลในสุดสัปดาห์นี้ ผมไม่ได้สนใจเลยครับ ผมแค่อยากจะทำหน้าที่ของผมให้ออกมาดีที่สุดครับ และผมจะใส่มันอย่างเต็มร้อยในทุกๆโค้ง และพยายามที่จะควบคุมรถให้ดีที่สุดในโค้ง และพยายามที่จะไปให้เร็วฟ้าผ่าที่สุดครับในสนาม ผมและทีมงานทำการบ้านกันอย่างหนักครับในสุดสัปดาห์นี้ แต่สิ่งที่สำคัญนอกจากการที่มีความเร็วแล้ว คือการที่ผมจะต้องไม่ประมาทในทุกโค้ง และบางโค้งที่อาจจะเป็นจุดอ่อนของผม และอาจจะกลายเป็นจุดแข็งของคนอื่น คือสิ่งที่ผมจะต้องลงลึกถึงรายละเอียดให้ดีที่สุดครับ และมันจะต้องอยู่เหนือความไม่ประมาทของผมเองด้วย และถ้าหากว่าจะพูดถึงความตรงไปตรงมา แน่นอนครับว่าทางตรงมันเป็นหมูอยู่แล้วสำหรับ Desmo Sedici หรือรถแข่งในปีนี้อย่าง GP25 ซึ่ง Desmo Sedici นั้นก็ทำมาได้ดีตลอดครับในปีที่ผ่านๆมา แต่ผมก็อยากจะพูดครับว่าตรงนั้นมันไม่ใช่จุดแข็งของ Desmo Sedici ทั้งหมดครับ มันยังมีจุดอื่นที่ทำให้เรานั้นได้รู้ว่ารถแข่งของเรานั้นก็มีความแข็งแกร่งในส่วนอื่นเหมือนกัน และมันไม่ใช่แค่เพียงทางตรงครับ เราจะทำทุกอย่างให้เป็นจุดแข็งของรถเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่บนความไม่ประมาทและก็คอยดูนะครับว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เรามีชิ้นส่วนบางอย่างครับที่เราได้นำมาใช้กับการแข่งขัน ที่สนามแรกที่มูเจโลหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบกันที่อารากอน ซึ่งผมก็ยังไม่สามารถพูดได้ครับว่ามันคือชิ้นส่วนไหนที่เรานำมาใช้ เพราะเรายังไม่ได้ทำการทดลองใช้จริง และมันจะเป็นสนามแรกที่เราจะได้ทำการใช้จริง และหากว่าผลงานนั้นมันออกมาในทิศทางที่ดี และนั่นคือเวลาที่ผมอาจจะเปิดเผยได้ครับ แต่นอกเหนือจากนั้นคือความเป็น secret ที่เราจะต้องรักษามันเอาไว้ เพราะมันเป็นกลยุทธ์กับการแข่งขันของเรา ส่วนจานเบรกผมมองว่ายังคงต้องใช้อันเดิมต่อไป เพราะผมถนัดใช้และผมเริ่มมีความคุ้นเคยกับมันแล้ว ส่วนจานเบรกใหม่นั้นอยู่ที่ว่าความชอบของใครครับ มันเป็นสิทธิ์ของบุคคล และมันเป็นความชื่นชอบส่วนบุคคลครับ เราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกันครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ